นี่คือของเขานะแต่มีหน้าที่รวมกันก็คือทุกคนจะต้อง คอยปิดเปิดน้ำเข้านา นอกนั้นเป็นหน้าที่ของสหกรณ์ โอ้ยชาวนาของไต้หวันนี่ เล็บมือเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะ ไม่เหมือนเจ้าสะท้อนบ้านผม อีสานนาดินทรายทุกเวลาร้องไห้อาจารย์เอ้ย ดำนาแต่ละทีนี่มือนี่เปลี่ยน แต่ปัจจุบันนี่จะดำนาอย่างเก่าก็ไม่ได้แล้วล่ะ เพราะลูกหลานมาเป็นวินมอเตอร์ไซค์หมด
คือจริง ๆ แล้วท่านคือ
ไปทำงานสาธารณะหมด
ผมปีนี้ตั้งใจจะปลูกป่าที่สวนให้ครบจบพอปีหน้าปุ๊บเนี่ยผมก็มีที่ดินอยู่จังหวัดพิษณุโลก
ครับ
ผมก็จะไปทำนา คือชีวิตท้ายสุดเนี่ยขอทำแบบนี้แบบนี้เป็นแบบนี้เพื่อเป็นตัวอย่าง
อืม นะ
งั้นอย่างที่ท่านบอกฮะคือว่าเขาตัดพอเกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะปล่อยตอซังเขาเรียกว่าย่ำตอซังท่านทราบไหมครับว่าต้องย่ำตอซังเลยนะ
ครับ อันนั้นนี่ทาง
ผมเนี่ยเคยทำนาเนี่ยย่ำตอซังเขาไม่ย่ำแต่ว่าของเราเขาเปรียบเทียบย่ำไม่ย่ำแล้วย่ำดีกว่า
แต่ไต้หวันเขาไม่ย่ำ เอ๊ะแต่รอบสองเขาอาจจะย่ำก็ได้นะรอบสองนี่
ไม่คือหลังจากที่เหลือต่อปุ๊บเขาก็ย่ำพอย่ำเรียบร้อยปุ๊บเอาน้ำเข้าแล้วคอยเอาปุ๋ยใส่
อ่า
ข้าวก็เจริญเติบโตมานั้นทำนาครั้งเดียวแต่ว่าผมเนี่ยอดีตเนี่ยท่านครับผมเนี่ยเป็นคนไปส่งเสริมเนี่ยชาวนาเขตสุพรรณเนี่ยนะครับ
อ่า
เขตนครปฐมเขตที่ว่าเขตนาชลประทานเนี่ยส่งเสริมการทำนาปรัง
ครับ
ท่านอดีตเนี่ยเขาทำนาปักดำ ผมไปประชุมชาวนาให้มาทำ
อืม
นาหว่านน้ำตมเนี่ย
อ่า
นะครับโดยคุณพ่อนายอำเภอประชาราพนันเนี่ยนะครับปรากฏว่าชาวนาหัวเราะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกเขาทำนาดำมาตลอดชีวิตแล้วมาทำนาหว่านแบบนี้เขาไม่เชื่อผมบอกว่าวันหนึ่งนะวันหนึ่งเนี่ยนะ
เออ
ท่านก็จะเป็นแบบนี้แล้วไม่เกิน10
อ่า
ปีนาหว่านน้ำตมก็เต็มพืชไปหมด
เต็มหมดเลยสภาพกลาง
ล่าสุดก่อนจะมาเป็นสื่อมวลชนจะมาเป็นนู่นไปนี่ผมก็กลับไปส่งเสริมอีกท่าน
อ่า ครับ
คราวนี้ผมไปส่งเสริมกลับไปทำนาดำท่าน
อ่า
ผมกลับไปคราวนี้ปรากฏว่านาดำมันไม่มีคนดำ
มันไม่มีคน
ปรากฏว่า
มีเครื่องจักร
รองกรรมการผู้จัดการคูโบต้า ถึงสิ้นปีเอากระเช้ามาให้หนึ่งแกนบอกว่าคือผมเนี่ยจะขับเคลื่อนการทำนาดำแต่เอารถคูโบต้าปักดำมาท่าน
อ่า
ตักปักดำแล้วก็เมื่อหักลบคูณหารเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะฮะเงินมันจะเหลือหักค่าดำหักค่าเกี่ยวก็ท่านลองคิดดูเดี๋ยวนี้ไอ้เกี่ยวข้าวมันยังไม่มีอ่ะรถเกี่ยวไอ้
ครับ อืม ไม่มี
คนเกี่ยวข้าวไม่มีอ่ะมันมีรถเกี่ยวข้าวหมด
ขาดทุน เชื่อผมไหมมีปีหนึ่งเอานาผมเลยนะ เกี่ยวไปเกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวไปนามันก็ นา น้ำท่วมอ่ะนะ ปรากฏว่าเกี่ยวข้าวเสร็จเอาไปขายเรียบร้อย ต้องไปยืมเงินมาอีก15,000เพื่อไปจ่ายค่าเกี่ยว
นั่นคือเอาเป็นว่าคนดำข้าวคนเกี่ยวข้าวไม่มีละคราวนี้คนดำเนี่ยยังพอเขาก็ถนัดเรื่องการพ่นข้าวก็คือหว่านนาหว่านตมแต่รถดำเดี๋ยวนี้มีรับจ้างรถดำฮะว่าเป็นไร่ไร่ไร่คิดแล้วมันคุ้มกว่า
ขาดทุน อ่า ครับ
ก็กลับมาทำนาดำใหม่นะครับมาฟื้นฟูใหม่แล้วก็มีการวางแผน เลี้ยงปลาผมกับรองอธิการบดีนิด้าสมัยก่อนนะ
อ๋อเลี้ยงปลาในนาข้าว
เลี้ยงปลาในนาข้าวก็วางแผนคือทำได้หมดละคราวนี้รอโอกาสว่าจะมีการปฏิรูปรอโอกาสประชาชนรอโอกาสท่านสมบูรณ์ไปเป็นรัฐมนตรีผมจะได้มีโอกาสไปบอกข้าราชการท่านผู้ใหญ่ว่าท่านมาทำแบบนี้แบบนี้ท่านแค่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีสมัยนั้นบอกข้าราชการเนี่ยทำเรื่องจุลินทรีย์ไม่ทำ
ไม่ทำ
พอไม่ทำมาปุ๊บหนึ่งแก่นก็ไปคุยกันที่กระทรวงมหาดไทย
อืม
ปรากฏไปกดดันปลัดทำ อะไรนะฮะ
ครับ
อะไรยุ ชำนาญยุอะไรเนี่ยนะสั่งผู้ว่าการจังหวัดชำนาญยุวบุญ
ชำนาญยุบบุญนะ อ่า
อะไรมันพ่อเขาบ้างอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ให้ผู้ว่าเนี่ยสั่งเกษตรจังหวัดเนี่ยให้มาทำเกษตรอินทรีย์ท่าน
ครับ
ผมก็เป็นวิทยากรบรรยายของกระทรวงมหาดไทยในยุคนั้นเพื่อให้มารณรงค์ทำเรื่องจุลินทรีย์ปรากฏว่าได้ผลคือ ทุกเรื่องมันมีทางออกหมดอะ
ครับ
ผมไปช่วยแล้วไปขับเคลื่อนผลักดันกระทรวงเกษตรรุ่นพี่ก็บอกว่าเฮ้ยท่านทำไม่ได้หรอก <laughs> ท่านทำไม่ได้ท่านก็ท่านแหละ อยู่กระทรวงเกษตรเรียนมาแบบนี้ท่าน
อืม
มันก็เลยทำไม่ได้
ใช่
ผมบอกว่าอะไรวะผมก็ต้องหาทางวางแผนได้จนกระทั่งมาถึงยุคหนึ่งทักษิณขึ้นมาเป็นนายก
ครับ
แล้วทักษิณก็ประกาศบอกว่าเป็นวาระเกษตรอินทรีย์แห่งชาติ
ครับ
ก็ขับเคลื่อนจะเป็นจะไปให้ได้เพราะเอาเข้าจริงก็แพ้วงการเคมีเช่นกัน
อืม
คือทุกอย่างมันไปติดที่ผลประโยชน์หมดท่านก็ไปติดที่
ใช่
CP เนี่ยไปติดที่นั่นติดที่นี่หมดนะท่านนั้นเวลาเราจะขึ้นหรือประชาชนถ้าหากนะความฝันของเราประชาชน
ครับ
ปฏิวัติสำเร็จชนะแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเอาคนที่มีความสามารถไปดูแลไปวางแผน
ใช่ ใช่
ท่านขึ้นไป <coughs> ที่สำคัญคือความซื่อสัตย์และตั้งใจจริงรักประชาชนเท่านั้นแหละไม่มีอะไรบ้างแล้วหรอกท่าน
ถูก
คนเก่งๆเขามีเยอะที่จะช่วยทำนะท่าน
ใช่
สำหรับผมคิดอย่างนั้นนะ
เห็นด้วยกับอาจารย์นะ
เพียงแต่ว่าวันนี้นะคุณสุเทพเอ่ยกปสเอ่ยพวกเราอย่าไปประมาทชายคนนั้น
ครับ
เขามันทุกรูปแบบไอ้เราเนี่ยไอ้แบบเลวเราไม่ทำไม่ได้
อืม
เราปิดถนนนะเราปิดถนนนะแล้วก็เขาก็จะวางแผนปิดอะไรต่างๆมากมายอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะ
นี่ นี่พอท่านพูดเสร็จพอพูดถึงทักษิณนะมาแล้วนะครับ วันนี้ไอ้ขี้ข้าทักษิณชื่อว่านายธาริศเพ็งดิต ใครทราบบ้านพักในกรุงเทพก็กรุณามาแจ้งหน่อยนะครับ ธาริศ ให้สัมภาษณ์เลยวันนี้บอกว่าจะออกหมายจับ33แกนนำกปสกปปส เขาบอกว่าข้อหาอะไรนะข่าวถาม <coughs> เนื่องจากว่า เที่ยวก่อนทำหนังสือมา ขอเลื่อนการมอบตัว ไม่มีเหตุผลที่ สมควรจะฟังขึ้น คืออย่างนี้ครับเที่ยวก่อนนะนายธาริศเพ็งดิตบอกว่า ให้พวกผมนี่แหละนายสมบูรณ์ด้วย ผมมาดาที่18ให้กปปสนี่ มามอบตัวซะ ที่ DSI วันที่26ถึง27ธันวา แล้วก็อีกล็อตหนึ่งก็มาวันที่2วันที่3มกราคม57ปรากฏว่าผมเองก็เขียนจดหมายไปนะครับให้ทนายเขียนไปบอกว่า เนื่องจากว่าเวลาดังกล่าวนี้บังเอิญนายสมบูรณ์นี่ลูกสาวมาสอบ มาเตรียมสอบธรรมศาสตร์ นิติศาสตร์ผมบอกเข้าไปนะ ปรากฏว่า เขาไม่มีรถที่จะกลับเพราะจองรถไม่ได้ คือไม่ใช่มารอบคอบนะรอบคอบ แต่บังเอิญเนี่ยเขามาวันที่26แล้วก็จะกลับเย็นผมกลับไม่ได้อาจารย์หนึ่งแกน แล้วก็ทาริศบอกว่าให้นายสมบูรณ์นี่ไปหานายทาริศไปที่26แล้วจะไปได้ยังไงแล้วจะส่งลูกด้วย และที่สำคัญ ถ้าลูกตีตั๋วไปกลับได้ก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ลูกตีตั๋วกลับไม่ได้ จองไว้ล่วงหน้าก็ไม่ได้ เพราะเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมครับ มาวันนี้นายธาริศก็บอกว่าเหตุผลที่บอกว่าไม่มีรถกลับฟังไม่ขึ้น มันก็เลยแจ้งมาใหม่ครับบอกว่า มันจะแจ้งไปที่ศาลนะครับทำหนังสือไปที่ศาลแล้วก็ ออกหมายจับเลย คือตามธรรมดาการออกหมายเรียกเนี่ยนะครับหมายเรียกงวดแรก ต่อให้นายสมบูรณ์ไม่มีจดหมายตอบมาอะไรก็เถอะ ทางเจ้าหน้าที่นี่เขาอนุโลมนะ บางคนก็เตรียมตัวไม่พร้อมใช่ไหมบางคนไปทำงานอยู่ไต้หวันอะไรเป็นต้นต่างๆนี่นะครับ คือธรรมดาหมายแรกหมายเรียกรอบแรกไม่มาก็ไม่เป็นไร แต่รอบที่สองต้องมาไปใหม่อีกทีหนึ่งอาจารย์ แต่ทาริฟมันพูดแบบหมาๆเลยนะครับ มันบอกว่า ครั้งแรกก็ไม่ไปเหตุผลก็ไม่ฟังไม่ขึ้นเพราะฉะนั้น จะไม่ขอออกหมายเรียกซ้ำ จะไปหาศาลออกหมายจับเลย นิทาริศ ผมก็เลยบอกว่าทาริศก็เอาสิ แต่ที่แน่ๆนะวันที่13นี่ เขาก็จะไปอยู่แถวๆไอ้ผมจะภาวนานะครับอยากให้พี่น้องนนทบุรี ร่วมกับพี่น้องทางอีสานนี่ ถ้ารถจากลาดพร้าวมาเมื่อไหร่ก็กรุณาปิดถนนหน้าแจ้งวัฒนะหน่อยเอาตรงหน้า DSI นั่นแหละ นายสมบูรณ์ก็จะไปปราศัยมันที่นั่นด้วย ว่าเอาทาริศอยากจับก็มาจับสิ นี่เขาเรียกว่าแลกแขกเรียกแขกนะ
ท่านผมคุยกับพวกเราหลายคนบอกว่าในชีวิตของเราเกิดมาครอบครัวแต่ละครอบครัวจะต้องทำมาหากินเนี่ยนะครับ
อืม
99% มีคนบ้าๆอย่างท่านสมบูรณ์ทองบุราณ
ครับ
ท่านชัยวัฒน์สินสุวงศ์ใครต่อใครหลายๆท่านเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่มีกี่คนที่คิดถึงชาติและก็แผ่นดินและก็คิดถึงประชาชนผู้ยากไร้เนี่ยนะครับและครั้งนี้เนี่ยเราเชื่อว่าถ้าเราไล่
ครับ
รัฐบาลชุดนี้แล้วก็ถอนรากถอนโคนในระบอบนี้ออกไปได้เนี่ยบ้านเมืองก็จะดีขึ้น
ใช่
อย่างวันนี้ท่านก็ทราบว่าไปประชุมพวกเราที่อุดมการณ์พลังธรรมเราได้แต่เสียดาย ถูกต้องไหมครับท่าน
ครับ
เราได้แต่เสียดายหลายเรื่องนะครับเราเสียดายว่าในยุคหนึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะครับถ้าพวกเราช่วยกันแบบบริหารการแผ่นดิน แบบกรุงเทพมหานคร10 ปีนะฮะกรุงเทพในผิดหูผิดตาเลย
ใช
ประเทศไทยก็เช่นกันแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ว่าพวกเรารวมทั้งผมด้วยเนี่ยไปเอาคนคนหนึ่ง
่
ซึ่งเป็นอะไรฮะมันไม่ใช่เงาะอะฮะ
ท่านผู้ชมกำลังงงอยู่คืออย่างนี้ครับวันนี้พวกเราเนี่ยนะครับ ไป ไปร่วมกันประชุมร่วมกัน ในนามพรรคพลังธรรมเก่า ไปคุยกันว่าบ้านเมืองเป็นยังไงก็ได้ข้อสรุปว่าอ๋อไอ้ที่ผ่านมา เกิดจากพรรคเรานี่เองนี่แหละตัวปัญหานะ เรายอมรับนะ ว่ากรรมเวรพวกเราแท้ๆเลย อยู่ดีไม่ว่าดีไป เอาถาดไปนิมนต์ไอ้ทักษิณมาอยู่ด้วย พรรคเราก็แจ้งไม่เป็นท่า แล้วก็ทักษิณมาอยู่มันอาละวาดครับมันเอาเชื้อชั่วมาระบาดอีกมาเผยแพร่อีก สุดท้ายก็ อยู่ในพรรคเผาไทยเพื่อไทยก็มีแต่พลังธรรมเก่าตอนนั้นแหละครับ สมัยอยู่พลังธรรมก็ดีนะ พอมาอยู่กับทักษิณมันเปลี่ยนไปหมดเลย
ก่อนคุณทักษิณมาเนี่ยถือว่าทุกอย่างพวกเราแบบสมถะ
ใช่
แล้วก็สู้กัน แบบสนุกทำงานนะฮะ
ครับ
แม้จะจนนะใช่ไหมครับแต่เราก็มีอุดมการณ์อยู่อย่างแบบเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนะในยุคนั้นนะฮะ
ใช่ ถูก
อย่างมีความสุขจริงๆ
แต่ตอนนี้เราก็ถือว่ามันเป็นภารกิจนะครับ ถึงจะไม่ได้เป็นกกปส กปปสก็เถอะ มันเป็นภารกิจร่วมกันของคนที่เป็นพลังธรรม
สำนึกและความรับผิดชอบ
วันนี้เราเป็นตัว อะไรล่ะเป็น แหล่งกำเนิด นักการเมืองพันชั่ว อย่างทักษิณชินวัตร วันนี้เราก็มีหน้าที่จะต้องมาจับเปรตตัวนี้หรือผีนรกตัวนี้ มันลงหม้อไปเสีย
วันนี้เมื่อกลางวันผมก็เข้ารายการเสียงประชาชนปรากฏว่าก็ขอโทษทีก็ไม่ได้เตรียมงานอะไรมากนักเจอพี่ๆน้องๆอ้าวเจอพี่เบนผู้ที่ไปก่อตั้งกลุ่มพลังธรรมก่อนเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ว่ามันน่าจะมีคนดีๆขึ้นมาบริหารการแผ่นดินกรุงเทพมหานคร
ครับ
อ้าวพอเสร็จปุ๊บสัมภาษณ์ท่านเกษมบุตรขุนทอง
ครับ
จบรัฐศาสตร์รามคำแหงเช่นกันเสร็จแล้วปรากฏนายอำเภอบังคับให้เป็นสจ <laughs> สมัยนั้นน่ะคือยังไม่มีการเลือกตั้งอ่ะเสร็จแล้วก็พอได้เป็นสจปุ๊บเนี่ยก็ไป
อ๋อ เป็นสส
อะไรนะฮะไปทำอะไรที่มันไม่ทุจริตไม่ชอบอะไปเปิดเผยอะ
อ่า
ที่สุดก็ลงสมัครสสก็ได้เป็นพอตอนหลังพอเป็นสสขึ้นมาแล้วอยู่พรรคก้าวหน้าก็เข้าหาพลังธรรม
อืม
ก่อนท่านไปอยู่นั้น คุณเกษมเป็นเลขาก่อนแล้วผมก็เป็นที่ปรึกษา
อืม
ก็ทำงานด้วยกันแล้วผมก็ขับเคลื่อนพืชผักผลไม้ไปต่างประเทศ
อืม
ไปประเทศจีน
ครับ
ผมเองก็ลงพลังธรรมเช่นกันจังหวัดหนึ่งเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าถ้าผมลงแบบนี้ไม่ได้หรอก
ไม่ใช่จังหวัดหนึ่งจังหวัดปทุม
เสร็จแล้วเขาบอกทำไมไม่ได้ล่ะผมหาเสียงเนี่ยผมบอกว่าถ้าอยากจะได้ผมเนี่ยขอให้เอาเงินลงเขาบอกบ้าแล้วผมบอกไม่บ้าคุณอุทัยทำก่อนผมอยากจะเป็นแบบคุณอุทัยสมัยนั้นนะครับเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บคุณลงสมัครสสแล้วถามผมผมบอกใช่ครับเฮ้ยขอเงินหน่อยสิบอกเอาไปทำอะไรอ่ะกินเหล้า ไปที่ไหนก็เป็นแบบเนี้ยกินเหล้ากินเหล้าเอาเงินกินเหล้านั่น
น่าจริงๆน่าเบื่อหน่ายนะ
เสร็จแล้วผมก็เลยกลับมาเขียนป้ายท่านเงินคือพระเจ้าเหล้าคือนายเหนือหัวโปรดผาขายตัวพากันชิบหายพร้อมเพรียงกัน
ครับ เอานี่จริงๆนะท่านผู้ชม
แล้ววันนี้ก็เป็นหนี้สินหมดแล้วบ้านเมืองก็ทะเลาะเบาะแว้งก็หายนะผู้กับพูดนะฮะ
น
สมใจคนที่รับผิดชอบบ้านเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้
ี่พี่น้องนะที่ฟังรายการอยู่นะครับผมก็เนี่ยนักการเมืองด้วยกันแหละ ขอร้องเถอะเวลา เราไปปราศัยนี่กรุณาฟังหน่อย ถ้าไม่ฟังก็กรุณาไปห่างๆหน่อย ประเภทเมาอะไรอาจารย์ ผมก็เสียข่าวเหมือนกันนะ ผมก็ธรรมดาผมอารมณ์ สบายๆนะยิ้มแย้มแจ่มใสมีอยู่ครั้งหนึ่ง ไปปราศัยเลยไม่รู้เมามาจากไหนพูดอะไรก็ขินหูอยู่นั่นแหละ <laughs> ผมก็ฟิวขาดเหมือนกันนะไม่ดี
ครับไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องเขาฝากไว้แล้วนะครับเวลาไปปราศัยที่ไหนดิไอคนที่ไปช่วยเราหาเสียงเนี่ยนะ
คือ ครับ
ก็กรุณานิมนต์คนที่เมาเหล้าถึง ปรารถนาดีต่อเราเนี่ยนะไอคนที่กินเหล้าเข้าไปมันไม่รู้จักใครเลยนะ
ห้ามเลย
โอ้ย ไอคนที่ปราศัยจะว่ายังไงก็เถอะสมาธิไม่เหลือหรอก แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไร เพราะล่าสุดไปทดลองดูแล้วนี่ ที่แยกไอ้แยกพิชัย แยกพิชัยใช่ไหมตรงสารวัตรจับเสียน่ะ ผมกำลังเทศอยู่ว่าตำรวจเบรกนะวันนี้ ไอ้ตำรวจตัวหนึ่งมันทนไม่ไหวมั้งขึ้นมา กำลังจะเคลิ้มอยู่พอดี มันสอบผมนะ อยากจะบอกว่าไอ้ชนะเมื่อไหร่ขอเตะปากมาสักครั้งหนึ่ง เอาเร็วจริงๆไอ้ตำรวจน่ะ พอพูดถึงวันนี้นะครับ วันนี้มาอีกตัวแล้วครับใจเกษมนิติสิริ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
คนนี้เป็นอัยการสูงสุดมาก่อนธรรมดาศาลก็ถือมากนะ คือมันมีเป็นระบบชั้นวรรณะอยู่นะอาจารย์ ถ้าคนจบกฎหมายหรือประชาชนธรรมดาทั่วไปอะไรก็เถอะนะ ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการธรรมกระทรวงการ
ยุติธรรม
ยุติธรรมนี่ ปกติเขาก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ถ้าคนเป็นอัยการไปนั่งหน้าปอหลอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนี่เขาถือ เพราะอย่างไรอัยการมันต้องเป็น มันต้องโดยสถานะมันต้องต่ำกว่า ผู้พิพากษา เขารู้สึกกันอย่างนั้น แต่ทักษิณมันร้ายมากครับมันเอาแสงเกษม ไปเป็นเลยไอ้แสงเกษมตัวนี้ทำไมมันไม่เป็นล่ะ ก็เนื่องจากว่าจำคดี ไอ้ซีเทเข้า